ของฝันค่ะ
แต่ก่อนอื่นใดเราขอเชิญ คนที่ซิ่งบิดที่สุดในโลกตอนนี้ ไปพักก่อน
บ๊ายบายเลย
เฮ้ยพี่เหมยลงไปทำอะไร
เดี๋ยวเหมยจะเตรียมบิดเตรียมอะไรเตรียมบิด
บิด
โซโล่ไปเลย
เดี๋ยวมอไซค์ขับขึ้นมา
งั้นเรามา recap เพลงกันก่อนนะคะ เพลงแรกที่เพิ่งจบไปนะคะ Color Wing ค่ะ
เพลงที่สองค่ะคิโบเตกิดีพีเด
ค่ะแล้วก็เพลงสุดท้ายนะคะ Believer ค่ะ สนุกกันไหมคะอ๋อตื่นกันหรือยังคะตื่นแล้ว ค่ะ
วันนี้คนมาเยอะมากเลย
จริง
เพราะว่าเรามี
เพราะว่าเรามีรุ่นใหม่ ๆ อะไรใหม่ๆ แล้วเราล่ะเราเจ็บเก่าแล้ว
อันนี้เล่นตัวเอง
ใช่ แก่แล้ว ค่ะ เฮ้ย เจ้าถิ่นแนะนำหน่อยเกส
อะไร
อะไร มา มาที่นี่มีอะไรอร่อยบ้าง
เยอะมากทุกคนหันขวาได้เลยว่าเรามีร้านค้าเยอะมากนะคะ
ขวาขวาไม่เห็นเห็นเลย
ขวาเออ ก็ไม่ต้องซื้อหรอก โอเค เราเชิญนักบิดมาเต้นดีกว่า
ไปเราลงกันเราลงกันได้นับปิดไหนมอไซค์อ่ะไหนมอไซค์อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมา